กระจายความเจริญ กระจายรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำชุมชนเองด้วย ในการที่จะพัฒนาตัวสินค้าทางการท่องเที่ยวนั้นให้ไปที่ตรง
พิธี Once as a Tourist อย่างเป็นทางการณบัดนี้ครับ
การท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปช่วยชุมชนโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างรายได้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองแล้วก็ชุมชนนะครับหรือว่า Amazing Thailand Go Local นะครับซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบกันคือว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่อยากจะมีประสบการณ์ใหม่ๆไปที่ที่ใหม่ๆเราก็เอาศักยภาพของชุมชนมาทำเป็นสินค้าด้านการท่องเที่ยวนะครับก็หวังว่าเราเคยมีความคิดว่าจะเป็น Once in a Lifetime เป็นครั้งในชีวิตแต่คราวนี้เนี่ยเป็นมิติใหม่ก็คือว่าครั้งหนึ่งเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันนะครับก็ Once as a Tourist ครับ
ในส่วนของความพร้อมของชุมชนนี่เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆเราเริ่มต้นประมาณสิบห้าจังหวัดสี่สิบสาม สี่สิบสอง สี่สิบสามเส้นทางเราคิดว่ายังมีเส้นทางเยอะนะครับแล้วก็เป็นนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีด้วยที่อยากต้องการเห็นพวกเราเนี่ยเข้าไปช่วยชาวบ้านนะครับนั่นก็หวังว่าภายในสามเดือนจากนี้เนี่ยน่าจะกระจายครบทุกจังหวัดนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศ
ค่ะให้ท่านผู้ว่าได้เชิญชวนค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่า ไปมาเที่ยวกันนะครับชุมชนประเทศไทยมีอะไรที่ดีกว่าพวกเราคาดคิดกันเยอะนะครับนอกจากที่จะช่วยสร้างความเจริญนอกจากการเรื่องการกระจายรายได้แล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งสำคัญในฐานะที่ท่านเป็นนักท่องเที่ยว Once as a Tourist เนี่ยก็คือมาเที่ยวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวนะครับขอบคุณครับ
เกี่ยวกับงาน Once as a Tourist นะคะพี่โยง
นะครับก็วันนี้มาเป็นตัวแทนนักท่องเที่ยวนะครับ ก็มาเป็น Once as a Tourist ตัวจริงครับผม ก็วันนี้เป็นเอ่อเป็นการบอกว่าการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยจะมีการท่องเที่ยวในเชิงชุมชนมากขึ้นนะครับ ก็คือเราจะเข้าไปลงลึกในการท่องเที่ยวในในรูปแบบแบบชุมชนหรือเข้าถึงวัฒนธรรมแบบชุมชนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
แล้วในส่วนตัวพี่โย่งกับพี่จอยเองเนี่ยได้ได้เข้าไปเที่ยวในชุมชนต่างๆมาบ้างหรือยังคะ
คือจริงๆเหมือนจอยทำรายการท่องเที่ยวอยู่แล้วค่ะแล้วเราก็จะไปท่องท่องเที่ยวเชิงชุมชนอะเยอะมากทำให้เราได้สัมผัสกับวิถีชีวิตจริงๆแต่ว่าอะไรแบบนั้นมันจะทำให้มันลึกซึ้งกินใจเรามันก็อยู่ในใจเราได้นานกว่า เพราะว่าเราไปทำจริงๆคือเหมือนไม่ใช่ สมมติเราไปเที่ยวเราไปซื้อผ้าสักชิ้นหนึ่งกับการที่เราลงมือทำผ้าสักชิ้นหนึ่งอ่ะมันให้ความรู้สึกที่มันแตกต่างกันนะคะ แล้วก็
อืม
เราจะได้อยู่กับชาวบ้านเนาะเราได้ไปทำอะไรต้องได้อยู่กับชาวบ้านแบบทุกวันอ่ะเราจะมีความรู้สึกว่าชาวบ้านบ้านเราน่ารักมากอ่ะ
ใช่ครับ
การที่เราลึกซึ้งกับชาวบ้านนะจะว่ามันประทับใจมากกว่าที่เราเห็นสถานที่สวยแล้วก็จบอะแต่มันมีความผูกพันระหว่างคนกับคนนะคะ
จริงครับ อืม
ค่ะอยากให้ฝากถึงโครงการ
ครับผม
Once as a Tourist ฝากถึงคนที่ยังไม่เคยไปเที่ยวแหล่งชุมชนจริงๆอะค่ะ
ก็ คือการท่องเที่ยวก็จะมีหลายแบบนะครับ มันก็จะมีแตกข้อแตกต่างกันไป แต่ว่าการท่องเที่ยวแบบชุมชนเนี่ยจะทำให้คุณ ลงลึกไปในแง่ของเรื่องของมนุษยวิทยา เรื่องวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการอยู่การนอนหรือแม้กระทั่งแบบเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย คือ รับรองว่าผมว่า คนที่ชอบท่องเที่ยวอ่ะน่าจะชอบ เพราะว่ามันได้ลงลึกได้อยู่ในตัวตนเขาจริงๆอะไรเงี้ยครับคือหลาย ๆ ที่อาจจะมีการปรุงแต่งให้ เกิดความสะดวกสบายกับนักท่องเที่ยวบ้าง แต่ที่นี่เนี่ยคือคุณต้องเข้าไปอยู่กับเขาเลย คุณต้องเป็นตัวเขา แล้วก็เราจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตว่าเอ้ยเมืองไทยเรามีความแตกต่างทางแง่ชาติพันธุ์เยอะแยะมากมาย แล้วพอเราเข้าใจความแตกต่างของคน ที่อยู่ในประเทศเดียวกับเราเนี่ย เราก็จะมองเขาใน แง่ที่สวยงามขึ้น และชีวิตทุกอย่างที่กลับมาทำงานเนี่ยโอ้โหรับรองว่าสดใสมีความสุขขึ้นมากกว่าแน่นอนครับผม
คือเราจะได้ในสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะและที่แน่ๆคือจะว่าเราได้ความรู้แล้วก็พลังจากเขานะความรู้มันมีอยู่ในทุกๆชุมชนค่ะแต่ว่าภูมิปัญญาของคนไทยอะแต่ละชุมชนเขามีเอกลักษณ์ที่มันเฉพาะตัวมากแต่ที่เราไปค่ะเราจะได้เรียนรู้เราจะได้ประสบการณ์แล้วก็ความคาดไม่ถึงเช่นเอาง่ายๆเลยเช่นแบบเราพูดว่าเฮ้ยไปเขาไปสอยไข่มดแดงอะแต่ถ้าเกิดคุณลองไปทำดูอะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันประสบการณ์ที่แบบมันคาดไม่ถึงมดมันจะไต่เราคือเราต้องแบบมีวิธีการคือเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราได้ความรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์ค่ะ
อืม อืม ใช่ <laughs> ขอบคุณครับ